ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งนะครับ วันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เราเลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเป็นคิวของ Friday the 13th Part 5 A New Beginning ครับ เป็นหนังปี 1985 แต่ก่อนที่จะไปฟังครับ ขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ฝันร้ายของทอมจาวิสหนุ่มผู้จมอยู่กับฝันร้ายจากเหตุฆาตกรรมหมู่ ตอนที่เขายังเป็นเด็ก ในฝันเขาได้เดินฝ่าสายฝนเข้าไปเจอกับสุสานของเจสันวอร์ฮีสฆาตกรใบหน้าผิดรูป เขาได้แอบเห็นวัยรุ่นชายสองคน ขับรถเข้ามาตามหาหลุมศพของเจสัน และขุดมันด้วยความคึกคะนอง เมื่อพวกเขางัดฝาโลงเปิดออกได้แล้ว จึงถูกเจสันที่สวมหน้ากากปิดบังใบหน้าอันอัปลักษณ์ลุกขึ้นมาจากโลง แล้วใช้มีดแทงพวกเขาตาย จากนั้นก็เดินเข้ามาฆ่าทอมมี่ต่อ นั่นทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนนี้ทอมมี่กำลังอยู่บนรถ หลายปีที่ผ่านมาเขาต้องเข้ารับรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชอยู่หลายแห่ง จนในปัจจุบันเขาเติบโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่ก็ยังทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์นั้นอยู่ เขากำลังถูกพาย้ายมายังสถานบำบัดไพเฮิร์ส ที่นี่เขาได้เจอกับแพมโรเบิร์ตผู้ช่วยผู้อำนวยการและแมตต์เลเทอร์ผู้เป็นหมอและผู้อำนวยการที่นี่ ทว่าในวันแรกนี้ทอมมี่ไม่ยอมพูดอะไรสักคำกับทั้งคู่ แมตต์แนะนำเขาว่าที่นี่ไม่เหมือนกับสถาบันของรัฐ เขาจะได้ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเตรียมตัวออกไปสู่สังคมจากที่นี่ พอทอมเข้าไปในห้องพักแล้ว แมทกับแพมก็เห็นตรงกันว่ามันคงจะไม่ง่าย จากประวัติของทอมมี่นั้นชอกช้ำทางจิตใจอย่างรุนแรง ยาทุกอย่างที่เคยใช้รักษาเขานั้นก็ไม่เคยได้ผลเลย ฝั่งทอมมี่ที่อยู่ในห้องพัก เขาก็เอาข้าวของออกมาจัด รวมทั้งหยิบมีดพกออกมาซ่อนไว้ใต้เบาะที่นอนด้วย แต่เขาก็ต้องตกใจกับแมงมุมปลอมที่เรจจี้เอามาแกล้งเขา ทอมมี่ก็เลยเอาหน้ากากผีมาใส่แกล้งเรจจี้คืน และทำให้เขาตกใจบ้าง เรจจี้ได้เห็นว่าในกระเป๋าของทอมมี่นั้น มีหน้ากากน่ากลัวอยู่หลายอัน ซึ่งเขาประดิษฐ์มันขึ้นมาเอง แล้วทอมมี่ก็ยอมคุยกับเรจจี้ด้วย จนได้รู้ว่าเด็กชายไม่ใช่ผู้ป่วยเหมือนตัวเอง แต่เป็นหลานของจอชพ่อครัวที่สถาบันนี้ แล้วจู่ๆก็มีเสียงหวอรถตำรวจดังเข้ามาทำให้เรจจี้ต้องรีบขอตัวออกไปจากห้องนอนของทอมมี่ก่อน ที่ด้านนอกในอำเภอทักเกอร์กับเจ้าหน้าที่ดอทได้พาเอ็ดดี้กับทีน่ากลับมาที่สถาบัน เพราะทั้งคู่เข้าไปในพื้นที่ไร่ของเพื่อนบ้านอย่างเอ็ดเทลจนทำให้เธอไม่พอใจอีกแล้ว เอ็ดเทลนั้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ของจูเนียร์ลูกชายของเธอตามมา เพื่อต่อว่าที่พวกเขาได้เข้าไปทำอะไรวิตถารที่ไร่ของเธออีกด้วย แล้วเธอก็ต้องยื่นคำขาดว่าถ้ามีวัยรุ่นจากสถาบันคนไหน กล้าที่จะเข้าไปในไร่ของเธออีกเธอจะยิงให้สมองกระจุยส่วนทักเกอร์ก็กำชับให้แมทดูแลเด็กๆให้ดีคอยคุมไม่ให้พวกเขาเข้าไปในไร่ของเอสเทลอีกซึ่งแมทก็รับปากอย่างดีด้านทอมมี่ก็แอบดูทุกอย่างจากหน้าต่างของห้องพักของเขาอย่างเงียบๆนอกจากคู่รักเอ็ดดี้กับทีน่าแล้วที่สถาบันยังมีวัยรุ่นอีกกลุ่มได้แก่โจอี้ผู้รักการกินโรบินสาวผู้เคร่งเครียดจริงจังไวโอเลตสาวพังสุดร็อกและเจคคนติดอ่างอีกทั้งยังมีผู้ป่วยอีกคนก็คือวิกระหว่างที่โรบินกับไวโอเลตช่วยกันตากผ้าอยู่นั้นโจอี้ที่อยากช่วยก็เข้าไปหาพวกเธอแต่ดันทำช็อกโกแลตในมือเลอะผ้าที่เพิ่งซักเสร็จเลยถูกสาวๆไล่ไปให้ไกลๆเขาเดินเข้าไปหาวิกที่กำลังผ่าฟืนอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่โจอี้ก็พล่ามเรื่องของตัวเองที่เขาเป็นเด็กกำพร้าและใครๆก็คิดว่าเขาช่วยทำอะไรไม่ได้ให้กับวิกฟังจนวิกรู้สึกรำคาญแต่เขาก็ยังไม่หยุดพูดยื่นช็อกโกแลตในมือให้วิกซึ่งกำลังโมโหเลยฟันช็อกโกแลตจนเละแล้วโจอี้ก็ยังบอกว่าวิกเป็นบ้าไปแล้วยิ่งทำให้เขาเดือดดาลคุมตัวเองไม่อยู่ใช้ขวานในมือฟันเข้ากลางหลังของโจอี้ตายสุดท้ายเลยถูกตำรวจจับตัวไปส่วนศพของโจอี้ก็มีเจ้าหน้าที่รอยเข้ามาจัดการแต่สภาพที่หลังเวอะและแขนขาดไปข้างหนึ่งก็ทำให้คนอื่นๆสงสารและเสียใจและรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เพราะถึงอย่างไรโจอี้ก็เป็นคนดีคนหนึ่งตัดภาพมาในตอนกลางคืนดึกคืนนั้นหนุ่มอเมริกันสองคนวินนี่และพีทเกิดรถเสียอยู่กลางทางที่มืดมิดระหว่างที่วินนี่ลงไปซ่อมรถที่กระโปรงหน้าเขาก็เกิดกลัวขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวที่มีคนถูกฆ่าที่สถานบำบัดหรือที่พวกเขาคิดว่าเป็นโรงพยาบาลบ้านนั่นเองด้านพีทที่รอวินนี่ซ่อมรถไม่ไหวก็เดินลงไปเดินเล่นเข้าไปในแนวป่าข้างทางขณะเดียวกันวินนี่ก็ถูกเจสันโผล่มาฆ่าโดยจุดไฟยัดใส่ปากของเขาแล้วปล่อยให้นอนตายอยู่ที่ฝากระโปรงพอพีทเดินกลับมาก็ไม่ได้สนใจเพื่อนที่ฟุบหน้าอยู่ที่เครื่องยนต์กลับขึ้นไปนั่งที่คนขับแล้วก็สตาร์ทรถจนติดแต่เขาก็ถูกเจสันที่แอบอยู่เบาะหลังฆ่าและปาดคอตายตามไปกลับมาที่ทอมมี่ในเช้าวันถัดมาเขายังคงมีอาการนอนไม่หลับเพราะเสียงของเหตุการณ์ในตอนนั้นดังก้องอยู่ในหูตลอดเวลาพอลุกขึ้นมาจากเตียงเพื่อจะกินยาก็เห็นภาพหลอนของเจสันจนตัวเขาเองแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้วขณะที่ที่โต๊ะอาหารไวโอเลตจัดจานเกินสำหรับโจอี้และวิกด้วยความเคยชินทุกคนต่างก็คิดถึงโจอี้เหมือนกันทอมมี่เองก็มาร่วมโต๊ะด้วยแต่จังหวะที่เขากำลังจะออกไปตามเอ็ดดี้ตามที่แมทขอให้ช่วยเอ็ดดี้ก็โผล่เข้ามาโดยใส่หน้ากากผีของทอมมี่ทำให้เขาตกใจเลยถูกทอมมี่จับทุ่มและซ้อมแบบไม่ยั้งทุกคนต้องรีบเข้ามาแยกทั้งคู่ออกจากกันแมทต้องทำให้ทอมมี่สงบลงและบอกเขาว่าไม่เป็นไรฝั่งที่ไร่เอสเทลกำลังสับไก่อยู่ส่วนจูเนียร์นั่งกินข้าวเช้าอย่างมุมมามเขาได้ยินเสียงไก่ที่อยู่ข้างนอกร้องขึ้นมาเอสเทลคว้าปืนออกไปจะจัดการกับตัวอะไรก็ตามแต่ ที่เข้ามาวุ่นวายกับไก่ของเธอแล้วก็เจอกับเรมอนชายหนุ่มที่เข้ามาขอทำงานแลกข้าวกินซึ่งเธอก็ยอมให้เขาเข้ามาทำงานแต่พอลับหลังก็ทำท่ารังเกียจที่หน้าตาเขาไม่ได้เรื่องเอาเสียเลยเวลาเดียวกันทักเกอร์กับดอทและรอยกำลังจัดการกับศพของวินนี่และพีทและให้มีการค้นในบริเวณให้ทั่วเพื่อจะเจออะไรที่น่าสงสัยและในคืนนี้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งวิลลี่ได้ขับรถมาจอดรอแฟนสาวของเขาลันน่าซึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่นี่และกำลังปิดร้านทำความสะอาดอยู่ระหว่างที่วิลลี่นั่งพียาอยู่ในรถลันน่าที่กำลังแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำเธอก็ได้ยินเสียงของแตกดังเข้ามาเธอมองออกไปที่รถของเขาแต่ไม่เห็นความผิดปกติอะไรจึงหันกลับไปทาลิปสติกเป็นอย่างสุดท้ายก่อนส่วนที่รถวิลลี่ก็ได้บีบแตรเรียกลานน่าที่ปล่อยให้เขารอนานแล้วและตอนนั้นเองเขาก็ถูกขวานเฉาะหัวเข้าเต็มๆพอลานน่าออกมาจากร้านวิลลี่ก็ไม่อยู่ที่รถแล้วแล้วเธอก็ต้องตกใจแทบช็อกเมื่อเห็นขาของใครบางคนยืนอยู่ข้างรถในมือถือขวานเอาไว้ด้วยเธอเปิดประตูหนีลงมาจากรถเลยถูกขวานฟันเข้ากลางท้องและก็ขิดไปอีกคนวันถัดมาทอมมี่เห็นเอ็ดดี้กับทีน่าพากันวิ่งไล่กันอย่างสนุกสนานเขามองตามไปแล้วก็เห็นภาพหลอนของเจสันมายืนมองเขาอยู่ข้างล่างทำเอาเขาตกใจมากส่วนอีกด้านนายกเทศมนตรีคอปมาโวยวายให้ทักเกอร์รีบจัดการหาตัวฆาตกรในเหตุที่เกิดขึ้นในช่วง2คืนที่ผ่านมานี้ให้ได้แบบเร็วที่สุดทักเกอร์เลยบอกว่าเขารู้ว่าฆาตกรก็คือเจสันเลยถูกคอปแย้งว่าเจสันนั้นถูกฆ่าตายฝังอยู่ในหลุมและตอนนี้น่าจะกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วและถ้าทักเกอร์จับตัวผู้ต้องสงสัยมาไม่ได้แล้วก็เขาจะต้องโดนหนักแน่ๆแล้วเอ็ดดี้ก็ชวนทีน่าเข้าไปเล่นสนุกกันในป่าทั้งที่แมทสั่งไว้แล้วว่าห้ามพวกเขาออกไปไหนตั้งแต่ถูกเอ็ดเทลเพ่งเล็งอยู่พวกเขาเข้าไปมีเซ็กกันในนั้นแล้วก็สูบกัญชาไปด้วยโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีสายตาของเรมอนแอบมองพวกเขาอยู่แต่แล้วเรมอนก็ถูกแทงตายตรงที่เขายืนอยู่ส่วนคู่รักพอเสร็จกิจแล้วเอ็ดดี้ก็ขอไปอาบน้ำล้างตัวที่บ่อน้ำทำให้ทีน่าที่นอนเปลือยกายรอเขาอยู่ถูกฆ่าตายด้วยกรรไกรตัดหญ้าที่แทงทะลุตาของเธอทั้งสองข้างแล้วเอ็ดดี้ที่เดินกลับมาหาเธอก็ตายด้วยชะตากรรมเดียวกันเขาเห็นเธอแล้วก็ตกใจถอยไปชนต้นไม้ก็เลยถูกเจสันใช้เข็มขัดหนังรัดหัวบริเวณตาของเขาติดกับต้นไม้แล้วก็ขันชะเนาะจนแน่นจนสายหนังนั้นรัดเข้าไปในลูกตาคำนั้นเรจจี้อ้อนขอจอชปู่ของเขาออกไปหาเดมอนพี่ชายที่เพิ่งกลับเข้ามาในเมืองแพมเลยอาสาจะพาเขาไปเองโดยที่แมทอดเป็นห่วงไม่ได้เพราะเอ็ดดี้กับทีน่ายังไม่กลับมาเลยเขาเลยลองชวนทอมมี่ให้ไปกับแพมและเรจจี้ดูเผื่อเขาอยากจะไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างและทอมมี่ก็ยอมไปด้วย ไม่นานนักแพมก็ขับรถมาถึงรถบ้านของเดมอนเขาแนะนำแฟนสาวแอนิต้าให้เรจจี้และแพมได้รู้จักแล้วก็นั่งคุยกันอยู่ในรถบ้านและชวนทุกคนกินอาหารเม็กซิกันด้วยกันส่วนทอมมี่ขอรอพวกเขาอยู่แถวๆรถเพราะไม่อยากไปขัดขวางความสนุกของพวกเขาขณะที่รออยู่ข้างนอกทอมมี่ก็เจอกับจูเนียร์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์สาดไฟเข้ามาใส่เขาแล้วก็ลงมาหัวเราะเยาะสะใจที่ทอมมี่แสบตาแถมพอได้รู้ว่าเขามาจากโรงพยาบาลบ้าก็ทำตัวใหญ่ขู่ว่าจะสับเขาเป็นชิ้นๆทำให้ทอมมี่โมโห ลงมือชกต่อยจูเนียร์แบบไม่ยั้งจนแพมได้ยินเสียงเลยรีบวิ่งออกมาตะโกนห้ามเขาพอทอมมี่ได้ยินเสียงเธอเขาก็ได้สติและรู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปจึงวิ่งหายเข้าไปในป่าแพมรีบตามให้เรจจี้ต้องกลับกันแล้วแล้วเธอก็รีบบึ่งรถพาเรจจี้ออกไปจากตรงนั้นด้านเดมอนพาน้องชายกลับไปเขาก็เกิดปวดท้องขึ้นมาและท้องเสียเพราะอาหารที่กินเข้าไปจนต้องวิ่งออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกระหว่างที่ปลดทุกข์อยู่อย่างสบายใจอยู่นั้นแอนนิต้าก็ออกมาแกล้งเขย่าห้องน้ำสังกะสีจนเดมอนตกใจกลัวทั้งคู่เล่นร้องเพลงตอบกันไปกันมาแล้วอยู่ๆเสียงของแอนนิต้าก็เงียบหายไปพร้อมกับที่ห้องน้ำสั่นไหวขึ้นมาอีกครั้งเดมอนเริ่มโกรธเพราะคิดว่าเธอแกล้งเขาอีกแล้วแต่พอเปิดประตูออกไปก็เห็นแอนนิต้ากลายเป็นศพไปแล้วจนเขากลัวถอยหนีกลับเข้าไปในห้องน้ำอีกครั้งจากนั้นเขาก็ถูกเหล็กแหลมทิ่มแทงเข้ามาจนโดนขาและแทงทะลุท้องเขาตายในที่สุดส่วนแพมพอขับรถกลับมาถึงสถาบันเจคและคนอื่นๆก็วิ่งออกมาบอกว่าแมทกับจอร์จออกไปแล้วแมทนั้นออกไปตามหาเอ็ดดี้กับทีน่าที่ยังไม่กลับมาแต่จอร์จนั้นไม่ได้บอกอะไรว่าจะไปไหนแพมเลยมอบหมายให้เจคช่วยดูแลที่นี่ฝากเรจจี้ไว้กับเขาไวโอเลตและโรบินระหว่างที่เธอกลับออกข้างนอกไปเพื่อตามหาฝั่งจูเนียร์ก็กลับมาที่ไร่ด้วยความอาฆาตแค้นที่ถูกซ้อมเขาบิดมอเตอร์ไซค์วนรอบบ้านและตะโกนฟ้องเอสเทลไปด้วยทว่าแม่กำลังทำอาหารเย็นให้เขาอยู่และได้ยินแต่เสียงบิดมอเตอร์ไซค์ของเขาผ่านไปสักพักสุดท้ายจูเนียร์ก็บิดรถพุ่งเข้าหามีดยาวของเจสันที่ยื่นออกมาจากต้นไม้ทำเอาคอของเขาขาดออกจากร่างทันทีส่วนเอเทลก็ต้มสตูต่อโดยไม่ได้เอะใจอะไรแล้วเธอก็ถูกมือที่ถือมีดอิโต้ทะลุเข้ามาจากกระจกหน้าต่างตรงหน้าฟันเข้าที่หัวก่อนที่เธอจะตายในสภาพที่หน้าจุ่มลงไปในหม้อสตูของตัวเองด้านแพมขับรถออกมาได้สักพักก็ดันเครื่องดับอยู่กลางทางเธอเลยตัดสินใจเดินย้อนกลับไปทางเดิมเอาส่วนที่บ้านหลังจากเรจจี้หลับไปอยู่บนโซฟาเจคกับโรบินก็นั่งดูหนังด้วยกันเจคได้สารภาพว่าเขาชอบโรบินแต่โรบินกลับเห็นเป็นเรื่องน่าขำและหัวเราะออกมาไม่หยุดทำให้เขาอารมณ์เสียมากเขาเลยเดินหนีเธอขึ้นไปหาไวโอเลตที่ห้องชั้นบนแต่ไวโอเลตก็ยุ่งอยู่กับการเปิดเพลงเสียงดังและเต้นอยู่คนเดียวจนไม่มีเวลาให้เขามาคุยด้วยในตอนนี้สุดท้ายเจคที่ไม่มีใครสนใจก็ถูกเจสันฆ่าตายไปตรงทางเดินชั้นบนของบ้านส่วนที่ชั้นล่างโรบินดูทีวีเสร็จก็เดินลุกไปปลุกให้เรจจี้ขึ้นไปนอนที่ห้องแต่เขาไม่ยอมตื่นเธอเลยห่มผ้าให้และปิดไฟให้เขานอนอยู่ตรงโซฟาต่อไปแล้วก็ขึ้นห้องไปถอดเสื้อคลุมปีนขึ้นเตียงนอนชั้นบนของเตียง2ชั้นและหลับไปทันทีหลังจากที่พลิกตัวอยู่ 2-3 ครั้งทว่าแสงฟ้าแลบที่ลอดเข้ามาจากนอกหน้าต่างทำให้เธอลืมตาขึ้นมาแล้วก็ต้องกรีดร้องด้วยความตกใจเมื่อเห็นร่างโชกเลือดของเจคนอนเบิกตาโพลงอยู่ข้างๆจากนั้นเธอก็ถูกมือของเจสันเอื้อมมาจับคอเอาไว้จากเตียงด้านล่างแล้วก็แทงทะลุเตียงขึ้นมาถึงตัวของเธอจนตายทันที จากนั้นเจสันก็ย่องเข้าไปในห้องนอนของไวโอเลตอยู่อย่างเงียบเชียบจนเธอที่หันหลังให้ประตูแถมยังเปิดเพลงเสียงดังอยู่ไม่ได้เห็นหรือได้ยินเสียงของเขาเลยระหว่างที่เธอเต้นอยู่กับตัวเองก็ถูกเขาจู่โจมบีบคอยกตัวเธอลอยติดกับผนังห้องแล้วก็แทงฆ่าเธอตายไปอีกคนที่ข้างล่างเสียงฟ้าร้องทำให้เรจจี้ตื่นขึ้นมาเขาเดินขึ้นไปข้างบนและไปเคาะห้องทอมมี่ก่อนเป็นอย่างแรกแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับก็เลยเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นศพของโรบินเจคและไวโอเลตนอนกองรวมกันอยู่บนเตียงของทอมมี่เขาช็อกและนิ่งไปก่อนจะค่อยๆถอยหลังออกมาจากห้องและเขาก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อแพมที่กลับมาถึงเข้ามาจับไหล่เขาเอาไว้เขาเลยบอกแพมด้วยเสียงสั่นเครือพอแพมเข้าไปในห้องทอมมี่และเห็นภาพสุดสยองนั้นเธอก็รีบพาเรจจี้วิ่งลงไปข้างล่างทันทีด้วยความรีบเรจจี้ล้มลงหน้าบันไดพร้อมกับที่ร่างของเจสันที่สวมหน้ากากปรากฏตัวออกมาแพมกรีดร้องออกมาแล้วรีบดึงให้เรจจี้ลุกขึ้นเธอพาเขาวิ่งหนีออกจากประตูบ้านไปทางประตูหน้าและเข้าไปในป่าท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทั้งคู่วิ่งออกมาเจอถนนและเห็นรถตำรวจจอดอยู่ข้างทาง จึงรีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือแต่ว่ากลายเป็นว่าเจอศพคนกับเจสันที่ยืนจังก้าอยู่ตรงนั้นแทนเรจจี้หันหลังวิ่งหนีเข้าไปในป่าก่อนที่แพมจะตั้งสติได้และรีบวิ่งตามเข้าไปแต่ก็ตามไม่ทันทั้งคู่เลยวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางแพมนั้นวิ่งไปเจอเข้ากับศพของแมทที่ถูกตอกตะปูตรึงหัวเขาไว้กับต้นไม้เธอได้แต่ร้องกรีดและร้องไห้ออกมาแล้วก็วิ่งหนีต่อไปจนกลับมาถึงบ้านอีกครั้งทว่าความสยองยังไม่จบเมื่อศพของจอร์จที่ลูกตาถูกควักหายไปถูกโยนทะลุหน้าต่างเข้ามาตกใกล้บริเวณที่เธอยืนอยู่พอดี เธอเลยวิ่งหนีออกจากบ้านไปอีกครั้งโดยที่เจสันเดินไล่ตามเธอมาแบบไม่ห่างแต่แล้วเธอก็ต้องล้มลงทำให้เจสันตามมาทันทว่าก่อนที่มันจะฆ่าเธอเรจจี้ได้ขับรถแทรกเตอร์พุ่งเข้ามาจากโรงนาและชนเจสันและสามารถช่วยแพมเอาไว้ได้ทั้งคู่คิดว่าเจสันตายแล้วจึงเดินเข้าไปร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น แล้วอยู่ๆมือของเจสันก็จับขาของเรจจี้เอาไว้แต่แพมได้เตะหน้าเจสันไป2ทีแล้วทั้งสองก็วิ่งหนีเข้าไปซ่อนในโรงนาส่วนเจสันก็ลุกขึ้นมาทั้งที่มีแผลชุ่มเลือดแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรยังถือมีดเดินตามหาสองคนนั้นเข้าไปในโรงนาต่อแพมที่เตรียมพร้อมรออยู่แล้วก็โผล่ออกมาพร้อมเลื่อยไฟฟ้าหมายจะจัดการเจสันแต่เขาก็ใช้มีดดาบในมือสู้กับเลื่อยไฟฟ้าของเธออยู่พักใหญ่แพมฟันถูกไหล่ของเขาจนเขาล้มลงแล้วก็เลื่อยดันดับไปดื้อๆเธอเลยโยนเลื่อยใส่เขาแทนแล้ววิ่งหนีไปหาเรจี้ที่หลบอยู่ชั้นบนตอนนั้นเองที่ทอมมี่กลับมาแพมพยายามตะโกนบอกให้ทอมมี่วิ่งหนีไปแต่เขากลับยืนนิ่งอยู่กับที่ที่หน้าโรงนาเพราะพอเขาได้เห็นเจสันอีกครั้งเสียงเหตุการณ์ในอดีตก็ผุดเข้ามาในหัวเขาอีกครั้งจนเขาไม่สามารถก้าวขาออกไปได้เลยถูกเจสันเดินเข้ามาทำร้ายแต่ก่อนที่มันจะแทงเขาซ้ำทอมมี่ก็ได้ล้วงมีดพกออกมาแทงเข้าไปที่ขาของมันได้ก่อนจากนั้นเขาก็พยายามปีนขึ้นบันไดหนีมันไปหาแพมกับเรจจี้โดยที่มันปีนตามขึ้นมาติดๆแต่พอเจสันขึ้นไปถึงข้างบนก็กลับเห็นแต่ร่างของทอมมี่นอนหมดสติอยู่แล้วจึงเห็นเรจจี้ที่หลบอยู่หลังกองฟางซึ่งเรจจี้ล่อมันให้แพมมีโอกาสโจมตีมันจากทางข้างหลังแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ จนแพมเห็นแผงเหล็กแหลมด้านล่างนอกโรงนาจึงพยายามหลอกล่อให้มันเข้ามาพอได้โอกาสเรจี้ก็กระโดดถีบมันตกลงไปแต่มันก็เกาะเอาไว้ได้แล้วคว้าขาของเรจี้ดึงเขาให้ตกลงไปตอนนั้นเองทอมมี่ก็ฟื้นขึ้นมาเขาคว้ามีดที่ตกอยู่ของเจสันขึ้นมาแล้วก็ใช้มันตัดแขนที่จับขาเรจี้อยู่ร่างของเจสันร่วงลงไปถูกเหล็กแหลมด้านล่างเสียบหน้ากากหลุดออกจากหน้าของเขาเผยให้เห็นว่าใต้หน้ากากของเจสันก็คือรอยเจ้าหน้าที่จากนิติเวชนั่นเองหลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกช่วยเหลือและพามาที่โรงพยาบาลทักเกอร์เข้ามาหาแพมที่มีเรจี้นอนอยู่บนตักเพื่อบอกว่าพวกเขาเจอกระเป๋าในศพของรอยซึ่งเผยให้รู้ว่ารอยนั้นเป็นพ่อของโจอี้เขาเกิดบ้าคลั่งขึ้นมาหลังจากที่โจอี้ถูกฆ่าตายทักเกอร์เชื่อว่าเขาได้สวมรอยเป็นเจสันและก่อเหตุสลดทั้งหมดนี้ขึ้นหลังจากนั้นทอมมี่ที่ได้พักฟื้นและนอนหลับอยู่ในห้องผู้ป่วยได้ฝันว่าแพมเข้ามาเยี่ยมเขาในห้องแต่เขากลับใช้มีดแทงเธอตายแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างคนเสียสติและเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่ตอนที่เขาพยายามจะหลับลงไปอีกครั้งเขากลับเห็นภาพหลอนของเจสันมายืนอยู่ตรงปลายเตียงแต่เขาก็รวบรวมความกล้าและพยายามที่จะไม่กลัวและภาพหลอนนั้นก็ค่อยๆจางหายไปและทอมมี่ก็ดึงสายน้ำเกลือออกจากแขนตัวเองเขาลุกขึ้นไปเปิดลิ้นชักเจอหน้ากากของเจสันอยู่ในนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของแพมกำลังเดินเข้ามาจึงทำเป็นว่าเขาได้กระโดดหนีออกไปจากทางหน้าต่างแล้วเมื่อแพมเปิดประตูเข้ามาเขาก็ออกมาจากหลังประตูพร้อมกับสวมหน้ากากเจสันอยู่เขาเงื้อมมือที่ถือมีดขึ้นมาจะแทงแพมจากด้านหลังเธอแล้วหนังก็ตัดจบลงครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ part 5 ของ Friday the 13th นะครับสำหรับตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเจสันที่เราติดตามมาแต่ต้นก็กลับเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เจสันตัวจริงและในตอนท้ายก็ดูเหมือนว่าทอมมี่ก็จะเป็นเจสันอีกคนนะครับเพื่อนๆชมหนังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังที่ชมแล้วชื่นชอบนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่ามีหนังเรื่องไหนที่อยากจะให้ทางช่องได้เลือกมาเล่าก็สามารถแนะนำได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปสวัส